นะฮะ
ที่เห็นด้านขวามือด้านตรงกลางเลยเนี่ยไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันก็เรียกว่า overflow นะฮะคือไม่ฉะนั้นกลายเป็นว่าเอาแอร์มาตั้งน้ำท่วมเจ๊งไปเลยนะต้องถอดออกไปซ่อมเลยนะบางตัวเนี่ยถือว่าน้ำท่วมมากนะ
อื ม ค่ะ ค่ะค่ะ ฮ่าฮ่าอืม
ตัน ต้องดูแลมันหน่อยแคร์มันหน่อยนะ
อืม
จะบอกว่าช่างมันฉันไม่แคร์ไม่ได้เพราะมันทำให้ไม่เย็นเนี่ย
ถ้ามันร้องได้มันบอกว่าช่วยดูแลฉันหน่อยตอนนี้สุขภาพแย่แล้ว
เออใช่ใช่คืออย่างเงี้ย เพราะมันรับน้ำนะตรงเนี้ยต้องบอกเลยรับน้ำให้มันมี
ค่ะ ค่ะ
overflow หรือรูน้ำทิ้งซะ
โอ้เจ้าของเขาคงไม่ทันได้คิดเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดครับลืมคิดนะจนกระทั่งมันเจ๊งเลยนะฮะช่างแอร์ก็บอกว่า
อืม ค่ะ
ก่อสร้างก็ต้องไปผ่ามันออกนะผ่ามันออกคือมันมีกันสาดอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
แอร์ก็ตั้งในตำแหน่งที่ดีแต่ว่าน้ำมันท่วมไหมฮะน้ำท่วมชั้น 2ครับ
อื ม ดิฉันแปลกใจมากเลยอาจารย์ตอนที่น้ำท่วม หลายๆคนโดยเฉพาะนักวิชาการก็จะออกมาพูดนะว่าอ้าวคอมเพรสเซอร์แอร์ช่วยดูแลกันด้วยนะเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวข้างในจะเสียนะ
อืม อืม
ให้เอาถุงมาครอบเอาอะไรมาครอบดิฉันก็เอาถุงดำมาครอบแต่ว่า
อืม อืม
ความที่ มันไม่ได้ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องนะเดี๋ยวมีสายนู่นสายนี่เวลาเอาถุงไปครอบน้ำมันก็เข้าได้อยู่ดีทุกคนก็จะบอกว่าอ่ะหลังจากที่
อื ม อืม เข้าได้เข้าได้
น้ำท่วมผ่านพ้นไปแล้วให้แกะเอาคอมเพรสเซอร์มาตากแดดมาดูแลมาเป่านู่นเป่านี่ดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งพอดีคนที่บ้านบอกว่าเอ้าปรึกษาแล้วมี
อืม อืม
ญาติทำงานอยู่กฟผ.เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกเอามันวางตั้งทิ้งไว้เฉยๆสักเดือน2เดือนดิฉันก็ตั้งทิ้งเฉยๆเหมือนกันอาจารย์
อืม อืม
หลายเดือนเลยแหละประมาณสัก 3-4 เดือนได้มั้งหลังจากนั้นทดลองเปิดอยู่ก็ชั่งใจอยู่นะว่า
แต่ได้
ไฟจะดูดไฟจะตัดจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าใช้ได้
อืม จะได้ใช่ไหมอื
โอ้ใช้ได้
มอืม
นะคือเท่ากับไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย
ไม่ต้องทำอะไรมันเลย
อืม
ก็เหมือนประตูไม้จริงไง
ค่ะ
ประตูน้ำปิดไม่เข้าใช่ไหมคือจะไปทำอะไรมันทิ้งไว้3
ค่ะ
เดือนไม้มันจะหดตัวเหมือนเดิม
บางคนไปถากและทีนี้พอหลังจากแห้งสนิทแล้ว
อย่าไปถากอย่าไปถากใช่ครับ อืม
ต้องเสริมไอ้จุดที่โบออกไปอีกนะคะแต่ว่าวิธีการนี้ก็ไม่ดีนักอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะคะจะทำอะไรก็ต้องดูแล้วก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่าก่อนที่เราจะเปิดแอร์เนี่ยเราก็เตรียมไว้แล้วว่าอะไรถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเราจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่ครับนะ ไม่ดีนัก อืม ตอนนั้นท่วมมิดไหมท่วมมิดไหม
มิดค่ะอาจารย์คือดิฉันใส่ถุงดำอ๋อไม่ถึงมิดดีขออภัย
โอ้ท่วมมิดเลยอ่ะ อ๋อ
คือใส่ถุงดำครอบถุงดำไว้แล้วแต่ปรากฏว่าไอ้ถุงดำนั่นแหละเป็นตัวก่อปัญหาเพราะว่าน้ำมันไปขังอยู่ในถุงดำ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ขังในถุงดำใช่ไหมคะ
อืม
พอที่น้ำลดลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะน้ำก็จะตกไปตามธรรมชาติใช่ไหมอาจารย์น้ำที่อยู่ในตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยแต่เผอิญว่าไปครอบถุงดำเพราะฉะนั้นมันก็เลยอุ้มน้ำอยู่
อืม อืม
พอเวลาไปเจาะเอาถุงดำออกโอ้โหทีนี้น้ำพรั่งพรูหมดเลย
อ๋อ หรือเป็นไปได้ไหมว่าแอร์ที่ดีมันจะต้องมีน้ำในถุงดำหล่อเลี้ยงเป็นไปได้ปะ
<laughs> อาจารย์ไม่ใช่ปลาทำไมจะต้องมีน้ำ
เออนึกว่าน้ำที่คือหล่อไปแล้วมันใช้ได้ไงเออมันอาจจะเป็นทฤษฎีใหม่
แต่อาจจะเป็นผลดีอยู่อย่างหนึ่งที่ครอบถุงดำเนื่องจากว่ามันไม่มีเศษขยะ
อื
เข้าไปอุดอยู่ข้างในไงอาจารย์เพราะว่าตัวข้างนอกที่คอยร้อนที่อาจารย์พูดถึงมันจะต้องมีตัว
ม อืม อืม
พัดลม
มีพัดลมมีอะไรพวกนี้มีพัดลม
ถูกไหมคะ การครอบถุงดำอาจจะมีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งก็คือทำให้ไม่มีเศษไม้เศษขยะเศษผงหรือว่าเศษดินเข้าไปอุดในนั้น
เจ็ดมาเอออืม อืมอืมอืม
อาจจะเป็นผล
อ่ะเป็นไปได้เป็นไปได้แต่ก็น่าจะฟลุกนะเพราะบางทีมันมิดแล้วมันในอย่างในนั้นมันก็จะมีพวกระบบไฟฟ้าอยู่ด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
เอาล่ะทำบุญมาดีทำบุญมาดี
แต่ว่าก็ไม่ดิฉันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะหลังจากลองทดลองดูแล้วว่าโอเคมันได้ไหมเนี่ยก็ต้องเรียกช่างอยู่ดีเพื่อให้เขามาล้างทำความสะอาดอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างแล้วก็ดูสายไฟอะไรต่างๆด้วยว่ามันอยู่ครบถ้วนไหมเราก็ไม่อยากจะเกิดอันตรายต่อตัวเอง
อืม อืม กับ อืม นี่ก็ต้องเตรียมแล้วนะ ถุงดำนะต้องเตรียมอีกแล้วต้องเตรียมอีกแล้วตอนนี้แต่
กรกฎา
หลายบ้านยกขึ้นสูงแล้ว
ค่ะ
คืออย่างผมเนี่ยผมจะยกสูงประมาณ1.20 เมตรแล้ว
อือหือ
ยกตัวที่หมายถึงชั้นล่างนะครับแต่เดิมเนี่ยติดไล่ติดดินก็ยก1.20
ค่ะ
เมตรทุกอย่าง
ค่ะ
ปั๊มน้ำก็ยกสูง1.20 เมตรถ้าเลย1.20 เมตรก็สละเรือเลยคือ1.20 เมตรนี่มันก็เยอะแล้วนะผมว่าไม่ต้องไปอะไรเป็นเรื่องพวงคืออะไรก็
ค่ะ บ้านอาจารย์ก็จะเป็นเกาะ
ความจริงเวลานี้ถ้าก็เรือหางยาววิ่งได้อยู่แล้วถนนสามวาเนี่ยวิ่งได้อยู่แล้วแต่ว่าทางผมออกได้หลายถนนไง
เหรอ ค่ะ
แต่แล้วก็มีเรือสามลำตอนนี้ไม่กลัวแล้วคือการท่วมก็ดีนะ
อือหือเตรียมการอย่างดี
มันทำให้ผมมาขาดเฮลิคอปเตอร์อย่างเดียวนอกนั้นมีหมดแล้วรถสูงก็มีแล้วรถเตี้ยนี่ไม่เป็นปัญหาเอาไปไว้ที่อื่นนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ขาดอย่างเดียวถ้ามันออกไม่ได้เฮลิคอปเตอร์สำคัญ
อืมเตรียมการไว้หมดแล้วดีจังเลย
นะ เตรียมการไว้หมดแล้วครับเรือมีสามลำ
กรกฎาสิงหากันยาเดือนที่แล้วมันเริ่มท่วมแล้วตุลาไอปีที่แล้วตุลาประมาณใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์กรกฎาสิงหา
ครับ ครับ
กรกฎาก็จะหมดเดือนแล้วนี่
ก็กวนนะ
สิงหากันยาตุลาหุ้ยอีกเดือนเดียว
กับ อีกเดือนเดียวคือตอนนี้ผมเริ่มปลดเรือลงมาแล้วนะลำที่หนึ่ง <laughs> ผมมีสามลำลำที่หนึ่งนี่ใส่เครื่อง
โอ้ เออเออ
ตัดหญ้าเพราะว่าเรือเป็นเรือโฟมนะ
ค่ะ
ลำที่สองนี่ใช้พายคือกรณีใกล้ๆอะไรเงี้ยพายลำที่สามนี่ไว้ช่วยเพื่อนบ้านที่มีหมูหมาแมวคือทำไว้สำหรับบรรทุกสัตว์
อือหือ ดีจัง ดีจังเลย
อันนี้เป็นจิตอาสานะครับคือ
ดีจังเลย
ลำไหนที่หมูหมาแมว มันจะต้องมี กรงพิเศษหน่อย
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเกิดไปเจอน้ำเชี่ยวแล้วหมูตกไปแต่ว่าทุกลำเนี่ยพ่วงกันได้หมดเลยนะเรือของผมนะคือช่วงน้ำท่วมเนี่ยใครไปยืมเรือผมได้เพราะเรือผมไม่ยืมได้เพราะมันเป็นเรือที่ไม่คว่ำไม่จมไม่โคลงเป็นโฟม
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าชนแล้วแตกนะแตกเป็น5ซีก
ฮะ ฮะ
ได้ทุ่น5อันเลย
จริงดิ
อ้าวก็เรือโฟมมันไม่จ้มอยู่แล้วไงก็แต่เรือ้อื่นนะ
โอ โอ ค่ะ
เกาะไม่ได้เลยนะครับจมเรือของผมเนี่ยเรือโฟม
ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะวิศวกรเขาคิดได้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคนแบบเราคิดไม่ได้คิดไม่ถึง
ครับ ในความจริงก็ไม่ต้องคิดมากหรอกก็อย่างที่บอกเรือโฟมยังไงก็ไม่จมไม่ล่มไม่โคลง
ค่ะ ค่ะ
เรืออื่นมันยังลงไปที่โคลงวุบวับวุบวับนะอันนี้สบาย
อ่า ค่ะ ดิฉันก็พาอาจารย์ออกทะเลไปเรื่อย
ได้สบาย
กลับมาที่แอร์ไหมคะ <laughs> ชอบแอร์ต้องแคร์ที่ตั้งอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอเออภัยไป ใช่ครับ
ว่าต่อไปหลังจากที่
เมื่อกี้เราคุยเรื่องแอร์นะเราลืมไปเราไปคุยถึงน้ำท่วมไป
ถึงเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดจากแอร์ทีนี้ก็คือตัวแอร์ที่อาจารย์บอกว่ามันต้องแคร์ต้องคิดถึงที่ตั้ง
อืม ครับ เนี่ย
ของคอมเพรสเซอร์ด้วยเนี่ยนะคะ
ตัวนอกตัวนอก
ตัวด้านนอกที่อยู่นอกอาคารนอกจากห้องนอนนอกสำนักงานเราเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ว่าเราจะต้องดูแลด้วยเพราะว่ากรณีที่เกิดน้ำท่วมขังที่มันไม่มีทางระบายน้ำก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของไอ้เจ้าตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวไปดูที่ภาพของอาจารย์ภาพต่อไปนะคะว่าจะมีตรงไหนที่เราจะต้องดูแลสำหรับตัวคอมเพรสเซอร์หรือว่าคอยล์ร้อนของแอร์อีกค่ะ
ครับ อืม อืม คือถ้าท่านมีเป็นส่วนยื่นแบบตามภาพนี้นะฮะตามภาพนี้แล้วมีเป็นเหมือนกระราง
ค่ะ
gutter อย่างเงี้ย
อือฮึ
นะส่วนนี้ท่านควรจะเจาะรูออกแล้วเรียกว่า overflow ถ้าไม่มีก็ทำซะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่แบบว่ามันฝนตกมากๆเราจะไม่มีเวลาทำ
อืม
หรือมันท่วมซะก่อนนะฮะ
ค่ะ
คือพอท่วมคนอันตรายกว่าท่วมบนนะมันฉะนั้นมันมีทั้งพัดลมมีทั้งสายไฟอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะ
อืม อืม
หรือในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีระบบพวกนี้อย่างเดียวมันมีระบบเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นดาวเทียมมันสามารถทำอย่างนี้ได้นะ
นะ ค่ะ
ไม่ต้องไปตั้งบนหลังคา
ฮะก็เป็นก้านตัว L ออกมา
อันนี้เป็นทีมหนึ่งที่ทำงานร่วมกับผมผมบอกว่า
อืม
ไม่ขอตั้งบนหลังคาได้ไหม
ค่ะ
เนื่องจากพวกเราเป็นวิศวกรเนี่ยเรา
อา
บอกว่าต้องการอย่างเงี้ยแต่เราเสียบได้
ค่ะ
เผื่อท่านใครท่านอยากจะเสียบอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็ดีไซน์เป็นโครงเหล็กเสียบผนังไว้
ค่ะ ฮะ
แล้วก็ยื่นออกมาแล้วก็เอาไอ้จานเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นครับ
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีนะคะอาจารย์นะคะเขาจะเป็นแขนเกี่ยวแบบรูปตัว
นะ แบบนี้
L อะไรแบบเนี้ยนะคะเขาทำได้
แบบนี้ แบบนี้
ถ้าเราไม่ต้องการให้ยึดติดอยู่กับหลังคาบ้านเรา
ครับ มาเวลาไปทำแอร์คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำงานร่วมกับเราทางด้านก่อสร้างนะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คราบดำๆที่เห็นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีน้ำขังหมดเลย
อา ค่ะ
ทีนี้พอท่วมตรงนี้มากๆนะกลายเป็นน้ำเข้าในบ้านด้วยนะเพราะเป็นจุดรั่วซึมนั้นพยายามเจาะเป็น
อื มอืมๆๆๆ
overflow นะฮะหรือเทให้มันลาดออกทางใดทางหนึ่งซะนะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่
คือ
มีปัญหากับคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเดียวมีปัญหากับน้ำที่จะเข้าบ้านได้ด้วย
ใช่ คือบริเวณนี้มีหน้าที่อย่างเดียวให้น้ำแตะแล้วผ่าน
ค่ะ
ไหลลงไม่ใช่ให้น้ำแตะแล้วอยู่หลายเดือน
ค่ะ
ระเหยเข้าแอร์ด้วยก็จะอันตรายครับ
เออนะว่าจะเรียนถามอาจารย์เหมือนกันว่าถ้าเป็นกรณีที่น้ำขังอยู่แบบนี้นอกจากส่งผลการทำงานต่อเรื่องของระบบไฟฟ้าแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม
เรื่องของสภาพอากาศอะไรเงี้ยที่จะทำงานให้เราในการทำแอร์เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ อืม ส่งผล ใช่ครับเพราะว่าน้ำที่มันอยู่ในนี้มันจะระเหย
ค่ะ
เวลามันระเหยมันก็จะไปเกาะอยู่ใต้แอร์มันก็จะเป็นไอไง
อืม
ฉะนั้นมันไม่มีทางอื่นนะฮะมันก็มีแสงแดดแผดเผาวนไปวนมานะ
ค่ะ วนไปวนมา ค่ะ
คือถ้าท่านมีอย่างนี้เจาะรูออกซะหรือทำ slope ให้มันไหลไปตรงไหนก็ได้นะ
ค่ะ อืม
แค่มันนิดนึงนะหนึ่งบ้านอะไรทุกอย่างดีเนี่ย
ค่ะ
บางที่มันจะมีแบบอย่างเงี้ยเรามองอาจจะมองไม่เห็นในเมื่อน้ำขังเพราะต้นไม้เราก็คลุมอยู่
อืม ค่ะ
แอร์แล้วก็มีอยู่หรือยังไม่มันไม่มีเสียงอะไรผิดปกติ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าไม่พัง
อืม
หรือน้ำไม่ท่วม ไอ้หลังพวกเนี้ย ก็คงไม่ไปดูแล
ค่ะค่ะหรือว่าบางทีเจาะแล้วย้อนกลับรูปเมื่อกี้อีกนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์คะดิฉันรู้สึกว่าเขาเจาะอยู่เห็นไหมฮะด้านขวา
อือฮึ เจาะรูแต่ตันไง
มีรูแล้วแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ดู
แต่น้อยเล็กไป ใช่
เราไม่ได้ดูว่ามีเศษอะไรไปอุดหรือเปล่านะคะมีใบบุ้งใบไม้ไปอุดอยู่หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีดินมีฝุ่นอะไรพัดมาแล้วมันเกาะแล้วก็ไปอุดอยู่เนี่ยน้ำไม่ไหลได้ก็ช่วยกรุณาปีนขึ้นไปดูนิดนึงนะคะแล้วก็ลองดูซิในนั้นเนี่ยน้ำมันยังไหลมันโฟลว์ได้หรือเปล่า
อืม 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 อืมครับ นี่มีคนสงสัยนะ
ว่า
ว่า ในเมื่อชั้น2เนี่ยมันไม่เคยมีดินเลยนะ
เออ
แล้วถามว่าไอ้ดินนั้นมาจากไหนมันเป็นคือฝุ่นละอองที่ผสมกับน้ำไง
มาจากไหน ใช่แล้วมันจับตัว
มันจับตัวกันนะเหมือนบ้านเอ๊ะทำไมมีฝุ่น
อ่า ใช่
จับทั้งที่บนอากาศก็ไม่มีดินและนี่ครับเกิดจากการสะสม
อืม ค่ะ
ละอองในอากาศนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
นั้นก็อย่างนี้ครับไปผ่าออกไม่ต้องกลัวว่าไม่สวยคือมีวิธีทางวิศวกรรมเนี่ยเยอะแยะนะผ่าออกมาแล้วสวยให้มันระบายน้ำได้ดี
อืม ค่ะ
อย่าให้ขังน้ำแตะเขาเรียกว่าน้ำแตะแล้วผ่าน
ค่ะ
ไอ้ข้างในเนี่ยสบายๆเพราะเราเห็นมันเนียนๆอยู่แล้ว
ทุกวันอยู่แล้ว
นี่ครับนะไอ้ส่วนอื่นๆไม่เกี่ยววันนี้จะพูดถึงเรื่อง
แอร์อย่างเดียว
แอร์อย่างเดียวแอร์อย่างเดียว
ค่ะค่ะ
แอร์ กับไอ้ตัวไอ้ที่อยู่ข้างในเราก็ไม่ค่อย เท่าไหร่
ค่ะ
ไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยครับจะส่งผลในเรื่องของพวกเนี้ยครับ
ค่ะว่าด้วยเรื่องของแอร์นะคะ เรื่องของกัปตันนักบินสจ๊วตอะไรไว้วันอื่นนะคะ
เล่าได้นะเล่าได้ลองเล่าถึงสจ๊วตก็ได้เคย
ยังก่อนอาจารย์พักก่อนเขาบอกให้พักแล้ว
นะ เอาเหรอ
และเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ จะมาเจอเราสองคนกับคุยเฟื่องเรื่องบ้านในช่วงที่2ของรายการเปิดรับสายโทรศัพท์ที่ 023383834-6 นะคะ 023383834-6 นะคะ ทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านขอเรียนเชิญในช่วงหลังของรายการตอนนี้พักสัก 2-3 นาทีค่ะ